สุดยอดพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสาวเวียดนามเด้ทุกคน สาวเวียดนามเขาก็มานำเด้พี่น้องมาท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยนี่คือสาวเวียดนามเด้ทุกคน โอ้โหสาวเวียดนามนี่งามพี่น้องงามหลาย งามอีหลี โอ้โหนี่พี่น้อง สาวเวียดนาม โอ้โหพี่น้องสาวเวียดนาม สวยงามมากพี่น้องสวยงามจริงๆอีหลีอลอทุกคนโอ้โห น้ำพุ ป๊าโถพี่น้อง นี่คือเรือนักท่องเที่ยวเด้ทุกคน โอ้ยทำไมมันงาม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คนเต็มลำเลยทุกคน ความมันหลาย โอ้โห เต้นกันอย่างสนุกสนานเลยทุกคนทุกคน ป๊าดโถ อย่างม่วนซื่นเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวต่างชาติพี่น้อง โอ้โห อยู่บนเรือพี่น้อง สนุกสนานอย่างมีความสุขเลยทุกคนคุณนะ เรือพี่น้องเอ้ยล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาพี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้ยพี่น้อง นี่บ่คือว่าประเทศไทยพี่น้องประเทศไทยมันเจริญพี่น้องทุกคนเบิ่งแต่เรือ ก็ยังมีเรือท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ยความมันงามตกแต่งไฟแสงสีพี่น้องสวยงาม อลังการ สุดยอดอีหลีทุกคน ว้าว
เดือนกว่าเลยพม่าน่ะ
นี่พี่น้อง
นี่ยูทูบเบอร์ดัง
นั่งชุมนุมกันพี่น้อง
อย่าไปทายไปเล่นไปทายเด้
ป้าทุกพี่น้อง
เอานะเว้ย
คนดังเบิดอยู่นี่
แต่คนดังเบิดเด้ทุกคน
นี่ก็
สิมานั่งเบิ่งเขา สนทนากันพี่น้อง
ไอ้ดังฟืนไอ้ดังทานดังแก๊ส ตอกแก๊ส
เมื่อยยางเมื่อยทายก็พากันนั่งเล่นพี่น้องเว้ากัน โอ้โหพี่น้องพี่น้อง ความสุขของคนเฮาก็จังซี่แหละทุกคนเอ้ย
เอ้ย อันพม่าไว้
เมียเข้าใจได้เมียเข้าใจ
นี่
เลิกป้ากับเมียได้
บ่ เว้าพื้นเมียอีกแล้ว
เมียให้ไปดึกไปดึกนี่เนาะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหมอทองและสะออนนี่ ไอคอนสยามทุกคน
ไปที่หนึ่ง300
ป๊าดโถพี่น้อง
เวิร์ก็บางอ้อมตั้งแต่พม่าลง
อย่าว่านะไปผู้เดียวเบิดอีหยังก็ได้
เอ้ยเจ้าอยู่หน้าพม่าไม่ใช่เวียดนามกับพม่าเลยบ่ โอ้ ตัดเขาออกเลย เขาก่อนเลย
ของข้อยน่ะคลิปยาวน่ะ ประมาณ 2,000
เฮ้ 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 โอ้ ได้ตัวนี้แล้ว ได้ตัวนี้แล้ว
ช็อตเหยียบแซง
สิได้ละ มันมาฮ้องใส่กันเลย ไอ้ดำเอ้ย
โอ้ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห เต้นกันอย่างสนุกสนาน อย่างมันเลยพี่น้อง โอ้โห เฮ้ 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 ว้าว พี่น้อง สุดยอด คันใดก็เต็ม คันใดก็แน่นพี่น้องเอ๋ย ว้าว มาแล้ว มาแล้วทุกคน มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เหลืองอร่ามหมดเลยพี่น้อง ไฟ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พุ้น ฝรั่งต่างชาติพี่น้อง พี่น้อง เต็มคันเรือเลยทุกคน บ่ว่าสิชั้นเทิงชั้นล่างพี่น้อง เต็ม พุ้น สนุกสนานดีพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย บ่ว่าทางบก บ่ว่าทางน้ำพี่น้อง เหมือนกันเบิดเลยพี่น้องเอ๋ย นี่ อันนี้พี่น้อง อันนี้เป็นเรือไม้เด้ทุกคน เป็นไม้ ไม้สักพี่น้อง เป็นทรงแบบทรงไทยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห พี่น้อง สุดยอด มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง อันนั้นจะเป็นเรือไม้พี่น้องเอ๋ย โอ้โห เรือกำลังไหลมาบ่ขาดสายพี่น้อง สุดยอด นี่พี่น้องเอ๋ย นี่ คันโตนี้นี่ฝรั่งมันมักเด้พี่น้อง ถ้าเป็นไม้จั่งซี้นี่ ฝรั่งมันมักแฮงเลย เต็มเลยพี่น้อง นี่ ป๊าดโธ่ โอ้ พี่น้องมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคน โอ้โห พี่น้อง เรือมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พุ้นนะ เต้นอยู่ เต้นอยู่ พุ้นพี่น้อง โอ้โห มีแต่ฝรั่ง มีแต่ต่างประเทศทั้งนั้นพี่น้อง มีแต่ฝรั่ง มีแต่ประเทศคนจีนทั้งนั้นแหละพี่น้อง เต็มเพียบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง โอ้โห ม่วนกันอย่างมันเลยพี่น้อง สุดยอด ว้าว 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 บ่เห็นอยู่ บ่เห็นที่ใดเด้อพี่น้อง สิคือเมืองไทย เมืองไทยนี่สุดยอดอลังการอีหลีเด้ทุกคน บ่ว่าทางเรือ บ่ว่าทางรถยนต์ โอ้โห ถนนหนทาง สุดยอดอีหลี อันดับ 1 เลยพี่น้อง คันสิเว้าเรื่องประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ย พู้นนะ โอ้ ยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดี ลมก็เย็นสบายๆ พี่น้อง โอ้ สุดยอด เรือนี่คือสิแล่นเบิดมื้อเบิดคืนเลยทุกคน ตามเบิ่งนี่พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่เบิ่งสายน้ำก็ไหลไปตลอด มาอีกแล้วพี่น้อง อยู่ทางลุ่มพู้น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรือมาอีกแล้วพี่น้อง แม่นหยังมันคือสิหลายเอาแท้เอาว่ากะเดียกกะดอกพี่น้อง นักท่องเที่ยวนี่ก็ไหลมาหลั่งมาพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พู้น คันนี้ก็มีอีกแล้ว มีคือกันพี่น้อง มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้น มีแต่ฝรั่งต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ย มีแต่คนจีน โอ้โห พู้น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว คันหนึ่งทุกคน อื้อหือ มันสิหลายอีหยังกะเดียกกะดอก เอาแท้เอาว่า มันตั้งโพดตั้งโพอีหลีอีหลอเด้พี่น้องเอ๋ย อื้อหือ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง ตึกตัวนั้นก็ โอ้ย พี่น้อง เบิ่งแสงไฟเหลืองอร่ามเลยพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย โอ้โห เบิ่งนักท่องเที่ยวเต็มเรือเลยทุกคน มีสองชั้นนะ เต็มเลยพี่น้อง เต็มเลย พู้น เต้นรำฟังเพลงกันอย่างสนุกสนานพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เบิ่งเอา เบิ่งเอา อันนี้อยู่ทางไกล อยู่กลางแม่น้ำพู้นนะทุกคน สุดยอดบ่ ว้าว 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 พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ พี่น้องเอ๋ย มีแต่ต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ๋ย มีทั้งฝรั่ง มีทั้งจีน มีทั้งเวียดนามพี่น้อง เต็มไปหมดเลยพี่น้องเอ๋ย บ่จักสิว่าจั่งใด เบิ่งเอาพี่น้อง สุดยอดอีหลี สุดยอดออหลอ โอ้โห พี่น้อง โอ้ สามคันมันไล่กันเมือพี่น้อง ไล่กันไป สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แหน่พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เรือมาอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าคันนี้คนบ่ค่อยหลายปานใดทุกคน มีหน่อยหนึ่ง ก็พอได้ให้เบิ่งอยู่ทุกคน แต่ว่าเรือนี่ โอ้โห งามคักอีหลีพี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เรือนี่มันไหลกันตามๆ มาพี่น้องเอ๋ย ทำไมมันหลายอีหลีอีหลอพี่น้องเอ๋ย ว้าว บรรยากาศก็ดี ร่มรื่นขนาดพี่น้อง มาแล้วมาแล้วทุกคน ทุกคนมาแล้ว เรือมาแล้ว มาแล้ว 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 คนเต็มเรือเต็มลำเลยทุกคน โอ้โห คนแน่นเลยทุกคน อื้อหือ อีหยังมันสิหลายขนาดนี้พี่น้องเอ้ย คนจักมันมาแต่ทางใดพี่น้อง มันคือหลายคักอีหลีอีหลอ กะเดียกะดอทุกคน โอ้โห พี่น้อง นี่บ่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ย พู้นนะพี่น้อง โอ้ เย้ เย้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย สุดยอด สุดยอด เต็มลำเลยทุกคน อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ว้าว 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 โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไปแล้ว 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 พี่น้อง สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ มาทางนี้พี่น้อง อื้อหือ นี่สาวเวียดนามทุกคน โอ้ มีแต่ผู้งามพี่น้อง สาวเวียดนาม
เวียดนาม
โอ้โห เวียดนามพี่น้อง สาวเวียดนาม งามหลาย งามอีหลี
Điện thoại chị đâu?
มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สองลำพี่น้อง สองลำ สองลำ เต็มทั้งสองลำเลยทุกคน นักท่องเที่ยวเต็ม แน่นเอียดเลยทุกคน โอ้โห อีหยังมันสิหลายขนาดนี้พี่น้องเอ๋ย นี่สองลำ มันมานำกันพี่น้องเอ๋ย ว้าว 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 พุ้น คันนั้นก็เต็ม คันนี้ก็เต็มพี่น้อง โอ้ย นักท่องเที่ยวแน่นเต็มอีหลีอีหลอพี่น้อง สุดยอด ว้าว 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 ยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เลยทุกคน โอ้โห สุดยอดอีหลี ว้าว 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 ไปแล้ว ไปแล้วทุกคน อื้อหือ สุดยอด งามหลาย งามหลาย พี่น้องเอ๋ย สุดยอดอีหลี ปาโธ่ทุกคน สุดยอดอีหลี งามหลายเรือพี่น้องเอ๋ย เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามเด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะทุกคน สิ่งที่สำคัญเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ สาวเวียดนามงามหลายพี่น้อง สาวเวียดนาม สาวเวียดนามงามหลาย โอ้น